วิธีการเก็บถนอมหน่อไม้ไว้ให้ได้โดนๆ ครับ ไปหามาแล้วก็เอามาแกะ ล้างน้ำ แล้วก็เอาไปนึ่ง ทุบนำบ่ นึ่งเป็นหน่อเป็นท่อนจั่งซี้เลย หน่อไม้ก็หน่อไม้ป่าครับ หน่อไม้น้ำ มันจะมีวิธีนี่แหละที่เฮ็ดให้เก็บได้กินดนครับ ได้เป็นปีอะ คันบ่ซั้นมันก็เน่าถิ่มนะครับเนาะ มานึ่งแบบหม้อข้าวนี่นะครับ นึ่งหม้อข้าว นึ่งใส่หวดข้าวนี่แหละนะ เออ ฮ้อน ฮ้อน นะครับ ใส่ถุงฮ้อน นี่แหละก็มากรอกใส่ถุง นึ่งโดนปานใดเกาะ
เป็นชั่วโมง 30 40 นาที
นึ่งเกือบเป็นชั่วโมงครับ จั่งพอ
กะว่ามันสุก เวลาเฮ็ดกินก็เอามาต้มอีกคือเก่า
เอามาต้ม
อยากทุบก็จั่งมาทุบตอนเฮาจะแกง
เพราะว่าคันเฮ็ดกินอย่างนี้มันก็เฮ็ดกินบ่ทันอยู่แล้ว มันหลายเนาะ
เฮาก็เอามาเฮ็ดกินได้ยามนี้
ยัดถุงนี่ก็ตามใส่ถุงตามสบาย แต่ว่าจะใส่หวดนึ่งได้ ไปเก็บมื้อเช้าใช้เวลาหน่อไม้
3 ชั่วโมง
ประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะ
แม่น
เฮากลับมาฮอด 4 โมง
เฮาออกจากนี่ 6 โมงค่ะ เฮากลับมาฮอดนี่ 4 โมง
จับใส่ จับใส่โลดนะ วิธีง่ายๆ บ่ได้ใส่หยังอีกแม่นบ่นี่ มันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน
การถนอม
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดมาแต่ดนครับ การถนอมหน่อไม้ ไว้กินดนๆ กินเป็นปีอะ พอนึ่งมันก็สุกไปส่ำหนึ่งแล้ว สุกเกือบ เอ้า สุกแล้วไปเนาะ จนมันสุก
คันหน่อใหญ่ๆ หน่อไม้บ้าน หน่อไม้ไผ่บ้านก็เอาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง แต่ว่านี่อยากกินแบบให้มันบ่มีรสชาติส้ม รสชาติหยัง มันเป็นรสชาติหน่อไม้ที่สุดก็คือต้องเอามานึ่งไว้ซื่อๆ นะครับ นึ่งไว้เฉยๆ ไว้จักหน่อยจั่งถ้าเบิ่งตัวมันนึ่งแล้วครับ ว่ามันสิออกมาเป็นสีใด จากหน่อไม้สีปกติเขียวๆ ขาวๆ เหลืองๆ ปนกันไป วิธีถนอมหน่อไม้ นี่ครับ ตัวนี้พอแล้ว สิเอาออก แล้วก็จะเอาตัวใหม่ใส่ได้ปะ หมอสีมันก็ออกเป็นเหลืองๆ เดี๋ยวค่อยหยิบให้ก็ได้ มันร้อน
น้ำมันสิใสอะ แปลว่ามันใช้ได้โอเคแล้ว คนมันเหลืองห้อยๆ นะ
อ๋อ เป็นเหลืองใสๆ แนวนี่ แสดงว่าผ่าน นี่นะครับ เดี๋ยวทีละสามถุง ตัวนี้ก็เอาใส่เลยบ่บัด ตอนเอาใส่มันบ่มีน้ำบ่มีหยังเลย มันก็ใส่แบบถุงแห้งๆ นี่นะก็จะประมาณนี้ครับ เอามายัดลงเลย ก็แค่นี้แหละ ก็เอาผ้ามาปก เพิ่มการอบเข้าไป เป็นวิธีถนอมอาหารจากหน่อไม้สดๆ เอาไว้ให้ได้กินได้ดนๆ นะครับเนาะ ใส่ตู้เย็นก็บ่ดีเด้ มันก็โม่ก็เสียไปเนาะ เราต้องมานึ่งให้มันสุกแนวนี้ ก็เอาไปขึ้นตั้งไว้ ก็รออีกประมาณ 40 ถึงชั่วโมงหนึ่งก็ได้ครับ ตัวนี้ต้องเทน้ำออกบ่บัด
บ่
น้ำมันก็ไว้จังซี่เลย
ปรุงออกแล้วก็มัด มัดตอนมันร้อน
มันก็สิอบอยู่ในหั่นต่อ นี่นะครับ บาดฮอดยามมื้อใดอยากแกงก็เอามาแกง ก็สิเป็นคือหน่อไม้สดนี่ครับ เฮาบ่ได้เก็บแบบหน่อไม้ส้มเนาะ เฮาบ่ได้ดองไว้คือจั่งหน่อไม้ส้ม หัดยางแล้วก็เก็บไว้
ต้องพยายามเบิ่งน้ำมันให้มันใสเหลืองอ้อยๆนั่น
เห็นบ่
คือผ่านจั่งบ่เน่า
มันจั่งบ่เน่าแม่ว่า วิธีเก็บ
บางคนเฮ็ดน้ำมันขุ่นให้มันขุ่นแล้วมันบ่ได้
มันเป็นเหลืองใสบ่แม่นเหลืองขุ่น
ใส
คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ยังแกะหน่อไม้บ่ทันแล้วอยู่ คือจั่งได้มาบ่หลายเนาะ
บัดนี้ มันเย็นนี่ก็ซ้อนถุงอีกเทื่อนึง
เอาถุง
ตอนได้มาคือจั่งบ่หลาย ฮอดบ่เต็มจักสอบ
ตัวตอนปอกแบบขาด
มันมาปอกปอกตอนโดนๆพู้นเด้จนฮอดบ่แม่นสิ3 ชั่วโมงแล้วบ่ปอก นะครับ
ว่าไปหาว่าบูปลายากแล้วแล้วมาปอกยากกว่าอีก
สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ พี่น้องครับ ปิดคลิปการถนอมหน่อไม้สดไว้กินด้นๆเนาะครับเนาะ นึ่งไว้นะครับ เป็นวิธีการนึ่ง ขอบคุณหลายๆครับที่มารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ